สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะ สำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน ประจำครึ่งเดือนหลังกันยายน สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนั้นจะเป็นยังไง ได้แก่ชาวราศีมังกร กัน แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน ประจำครึ่งเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะ Two of Swords หกเหรียญ Ace of Cups หนึ่งถ้วยมาทำไมขอไพ่หน่อย สองถ้วย อืม มันเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ที่มันมีการคบซ้อนเกิดขึ้นเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนแรก เอ่อ ก็จะอ่านยังไงดี แต่ขออ่านไปก่อนละกัน มันเป็นฟีลประมาณว่าตัวเขาคนนั้น หรืออาจจะเป็น vice versa สลับกัน ตัวเขาคนนั้นของชาวธาตุดิน อาจจะ ตอนแรกอะยังมีกันอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการฉุดกระชากลากยื้ออะไรกันในความสัมพันธ์กันหนักหน่วงพอสมควร อันเนื่องน่าจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง จนทำให้สุดท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ของคนแรก ที่ตอนแรกมันก็ไม่ชัดเจนหรอกสองดาบ คลุมเครืออยู่แล้วเนี่ย เสียเปรียบได้เปรียบเนี่ย มันต้องมีเหตุให้ต้องจรจาก แต่มันเป็นการจากที่นำมาซึ่งความสุข กับรักใหม่ มันไม่ใช่ความรักหรอกพระจันทร์อย่างเงี้ย กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ โดยที่ตัวเขาคนนั้นของชาวธาตุดิน ไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์ใช่ไหม ขอไพ่ปิดหนึ่งใบ แต่แค่คบเพื่อต้องการผลประโยชน์บางอย่างใช่ไหม Queen of Wands เป็นเรื่องจริงค่ะ เขาคนนั้นน่าจะเป็นฟีลประมาณว่าน่าจะคบใครโดยที่มีพล็อตแต่ละคนแต่ละคนเป็นการคบซ้อนที่มันมี pattern มันมีเรื่องราวโดยการตั้งใจกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ดีแล้ว ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับใครจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์ หรือเรื่องการ offer บางอย่างกันเกิดขึ้น ถ้าให้แก๊ปอ่านเป็นเรื่องราวของคนมีคู่ แก๊ปมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะกำลังพ้นจากความรู้สึกที่มันแย่ แล้วก็ความรู้สึกที่มันอึดอัดใจกับเขาคนนั้นที่ไม่น่าที่จะจริงจังอะไร ในบางท่านในบางรายถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ใช่แก๊ปขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ แก๊ปก็อ่านตามหน้าไพ่นะ มันเป็นฟีลประมาณว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่แล้วอะ แล้วอยู่ดีๆ มันก็มีเหตุที่ต้องเกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย จน จนเป็นที่มาของการต้องแยกย้ายเลิกราหรือเปล่านะคะ จนทำให้ท้ายที่สุดแล้วไพ่ก็เล่าเรื่องราวอีกว่า เขาก็จะไปเคยไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ หลังจากแยกกับเราไปในโดยทันที แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้จริงจัง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องการแค่บางสิ่งบางอย่างจากคนคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตเท่านั้น ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นนะคะ แก๊ปขอไพ่คนโสดให้กับชาวธาตุดินด้วยค่ะ มังกร พฤษภ แล้วก็กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ราศีสามราศีชาวธาตุดินคนโสด ไพ่ต้องการบอกอะไรคะ King of Cups The Moon แปดดาบ The Emperor เจ็ดดาบ ห้าดาบ The Tower โอเค แก๊ปมองว่าคุณน่าจะเพิ่งไปดูเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว เกี่ยวกับคนที่คุณคบอยู่ยังไงไม่รู้เนาะว่าเขาที่ผ่านมาเขาโกหกหลอกลวงแล้วก็สร้างแพทเทิร์นอะไรให้ชาวธาตุดินหรืออาจจะเป็น vice versa สลับกันนะคะ จนทำให้มาเป็นความสะพรึงกลัวที่แบบโอ้ที่ผ่านมานี่คือมันคืออะไรเนี่ย มันมีความจริงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นความจริงที่ แย่มากๆในเรื่องราวของความรู้สึกและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนโสดที่มีคนคุย ก็น่าที่จะจบกันเมื่อเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันน่าจะมีความโกหกอะไรเกิดขึ้น มีไพ่มีไพ่ประจำชาวราศีเมษปรากฏด้วยนะคะ แกว่าน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ มันมันมีแต่การโกหกหลอกลวงนะคะ หรือเปล่านะ สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปไปแล้ว สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย